เสียเงิน10 ล้านพ่อจากไปทิ้งคณะลิเกให้ชีวิตปัจจุบันศรราม น้ำเพชรลิเกร้อยล้านแบกภาระครอบครัวกลายเป็นเสาหลักเพียงข้ามคืนพระเอกลิเกเงินล้านศรราม น้ำเพชรได้พาครอบครัวคุณแม่และพี่สาวออกมาเปิดใจหลังสูญเสียคุณพ่ออีกหนึ่งพระเอกลิเกชื่อดังแบงค์ศรรามอเนกลาภหรือศรราม น้ำเพชรขวัญใจแม่ยกมากมายที่เดินตามรอยครอบครัวสานต่อวัฒนธรรมไทยและในปัจจุบันกลายเป็นพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกทั่วประเทศล่าสุดศรราม น้ำเพชรได้เปิดใจกับทีมข่าวแบบ exclusive สุดๆถึงยอดเงินที่แม่ยกต่างมอบให้เป็นน้ำใจต่อค่ำคืนที่ทำการแสดงหรือวันสำคัญวันไหนของหนุ่มศรรามที่เคยได้น้ำใจจากแม่ๆมากที่สุดซึ่งเจ้าตัวเผยว่าปีหนึ่งจะมีวันเกิดที่ได้มากที่สุดจะได้เยอะกว่าในทุกๆวันได้เกือบ7 หลักเคยได้เป็นสร้อยทองซึ่งถือเป็นของขวัญเป็นมูลค่าทางจิตใจไม่สามารถตีเป็นมูลค่าเงินทองได้เลยพร้อมทั้งเปิดใจบอกทีมข่าวว่าแม้วันนี้จะไม่มีคุณพ่ออยู่แล้วแต่ตัวเองจะสานต่อคณะลิเกคำพูดสุดท้ายที่บอกกับคุณพ่อคือไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะดูแลพี่ดูแลแม่ดูแลหลานทุกอย่างเลยที่พ่อสอนไว้ในเรื่องของลิเกตนจะเป็นคนสอนหลานต่อจากพ่อเองไม่ต้องห่วงว่าจะทิ้งลิเกจะทำให้ดีที่สุดทุกอย่างที่พ่อสอนไว้จะทำให้ได้อย่างที่พ่อหวังเอาไว้พร้อมเปิดใจที่ผ่านมาคณะลิเกสูญเสียรายได้ไปเยอะมากประมาณ8 หลักครับซึ่งตรงนี้ที่สูญไปก็เป็นรายได้ของคณะของทุกๆคนด้วยอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้พระเอกหนุ่มศรราม น้ำเพชรด้วยนะคะ